รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การ test ที่แฟร์ที่สุดใน สามสิบหก โลก แต่หากพูดถึงให้ผมเลือกนักกีฬาแค่คนเดียว ที่มีอิทธิพลที่สุดที่ปฏิวัติวงการมากที่สุดแล้วก็รวยที่สุดเขาคือคนไทยครึ่งคน ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้สามช่วงของเราเข้มข้นเหมือนเดิมช่วงสุดท้ายการออกกำลังกายที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดคือออกกับขวดน้ำ เอ ส่วนช่วงที่สองครับใครที่ออกกำลังกายตอนนี้จะมีการปฏิวัติวงการปกติเวลาไปไหนเราจะพกน้ำเกลือแร่หรือน้ำเปล่าแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งน้ำครับที่ซุปตาที่ดังและเท่ที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยกับผมชอบเหมือนกันมันคือน้ำผลไม้และนำมาสู่ช่วง blind test การเทสที่แฟร์ที่สุดในสามสิบหกโลก ว่าน้ำผลไม้อะไรที่ซุปเปอร์สตาร์กีฬาบอกว่า ใช่ที่สุดแต่ช่วงแรกครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่ผมอายุหกขวบมาจนถึงอายุสามสิบเจ็ดนี่คือสิบทีมกีฬาที่ผมชื่นชม แต่หากพูดถึงให้ผมเลือกนักกีฬาแค่คนเดียว ที่มีอิทธิพลที่สุดที่สร้างความแตกต่างที่สุดที่ปฏิวัติวงการมากที่สุด และดังที่สุดและก็รวยที่สุด เขาคือคนไทย ครึ่งคน ไทเกอร์ วูดส์ครับ ไทเกอร์ วูดส์คือสุดยอดนักกอล์ฟที่ผมเชื่อว่า เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของผมผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะเป็นเหมือนเขาฮะ แต่หากคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราวกว่าเขาจะมีวันนี้ก่อนที่เขาจะเป็นนักกีฬาคนแรกที่มีเงินทำเงินทะลุ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเขาต้องทำอะไรเขาต้องผ่านอะไร กว่าจะเป็นตัวพ่อ โดนล่อแอ่งแทบตาย เล่นเฉยๆคือสนุกแต่จะรุกเป็นที่หนึ่งของโลกโคตรทุกข์ พี่เสือยอมรับว่าตอนที่ฝีมือเขาชนะทุกคนเขาต้องการเป็นนักกีฬาที่จิตใจแกร่งที่สุดซึ่งการไปถึงจุดนั้นต้องผ่านวิธีฝึกของคุณพ่อที่วันนี้ไม่น่าจะมีใครรับวิธีนั้นได้นะฮะคุณพ่อไทเกอร์จงใจพูดคำหยาบที่ผมแค่อ่านและยังสะดุ้งมีด่าแม่แล้วก็ถึงขั้นขนาดเหยียดสีผิวเพื่อเตรียมให้ลูกรับได้กับทุกมรสุมฮะ ภารกิจนี้เขาเรียกภารกิจวัดใจนะครับคือพ่อก็จะด่าลูกไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับโดยคำคำเดียวที่ไทเกอร์สามารถพูดได้คือ พอ ถ้าพูดคำว่าพอเมื่อไหร่คือเลิกครับ แต่นั่นก็หมายความว่าไทเกอร์ยอมแพ้และเขาไม่แกร่งพอฉะนั้นด้วยนิสัยที่ไทเกอร์ต้องการชนะชนะเนี่ยเขาก็เก็บเก็บเก็บทนทนทนจนมีวิญญาณเหมือนกับนักฆ่าเลือดเย็นซึ่งคนใกล้ชิดบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตนอกสนามเขาเละเป็นโจ๊กขนาดนี้เหมือนกัน สามสิบ ปีก่อนการปั้นลูกเป็นนักกอล์ฟระดับโลกต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อปีหรือเกือบ หนึ่งแสนห้าพัน บาทต่อเดือนแต่เงินอย่างเดียวไม่พอฮะ ครอบครัวต้องเชื่อลูกต้องสู้เงินต้องถึงถ้ามีสามอย่างนี้พอมีลุ้นแต่ไม่ได้การันตีอะไรใดๆทั้งสิ้น โลกวันนี้มันเป็นไรอะ ขนาดพี่เสือเรียนอยู่ที่มหาลัยที่ดีที่สุดที่หนึ่งในโลกสแตนฟอร์ด วันหนึ่งเนี่ยนะครับตอนประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้า เขาโดนปล้นโดยผู้ชายที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนสร้อยทองมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทที่คุณแม่ให้มากับนาฬิกายี่ห้อเอเชียเรือนโปรดโดนปล้นไปแถมโดนชกเข้าที่กรามอีกหนึ่งโครมความฉลาดของไทเกอร์คือเขาไม่สู้ครับของนี่ซื้อใหม่ได้แต่ชีวิตเสียไปแล้วเอากลับมาไม่ได้การศึกษาหลายที่ยังมีปัญหาหลายสิบปีผ่านไปเราก็ยังจัดไปแก้ปัญหาเหยียดเชื้อชาติสีผิวไม่ได้สักที หรือ มีบางคนไม่อยากให้แก้ มันก็น่าคิด ตอนไทเกอร์กำลังจะเข้าวงการสวิงอาชีพนักกอล์ฟที่ได้ค่าพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าหมวกเท้ามากสุดเป็นรุ่นพี่เขาแหละครับแก่กว่าเยอะฮะได้ปีละเกือบสี่สิบล้านบาทแต่พี่เสือครึ่งไทยจัดไปโอ้โหได้มากกว่าเป็นสถิติสามเท่าครับปีละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท แต่วงในบอกทั้งตัวพ่อและเขาเฉยๆฮะ โดยในหัวเขาคิดว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอไอ้ความโลภแบบนี้ทำให้เขาไม่หยุดพัฒนาแต่ไอ้ความโลภแบบนี้แหละครับก็ทำให้ทั้งครอบครัวเขาไม่มีวันมีความสุขเช่นกัน ศิลปินที่เก่งจะไม่มีทางวาดรูปสไตล์เดียวสไตล์เดิม เพราะเชื่อว่าทุกปีที่ผ่านไปเราต้องเป็นคนใหม่ ที่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ดีขึ้น เราต้องมีอะไรใหม่ๆ เพราะการทำสิ่งเดิมๆ คือการถอยหลัง งานที่งามที่สุดควรเป็นงานที่เรากำลังทำอยู่ งานที่ดีที่สุดควรจะเป็นงานชิ้นต่อไป พี่เสือคิดเหมือนศิลปินเลยครับ ในวันที่โลกยกให้เขาเป็นกอล์ฟเฟอร์ที่เก่งที่สุดเขาเข้าสนามซ้อมและบอกโค้ชว่า ไอ้วงสวิงที่โลกกำลังคลั่งเขาก็คลั่งนะเขารับไม่ได้ มันไม่สวยมันไม่สมบูรณ์มันไม่ดีมันไม่ยั่งยืน ต้องเปลี่ยน โค้ชถามตอนไหนตอนนี้เอองั้นค่อยๆแก้แล้วกันนะไม่เอาแก้ทั้งหมดตอนนี้เดี๋ยวนี้ การเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน สามสิบหก โลก เพื่อนร่วมอาชีพคนไหนนักกีฬาคนไหนทำให้เขายิ้มมากที่สุด เลโอเนล เมสซี่ครับ เพราะลูกพี่เสือสองคนเนี่ยชอบฟุตบอล พอเห็นลูกๆโคตร happy ตอนถ่ายรูปกับเมสซี่เนี่ย ทิกก็บอกลูกๆว่าเจ๋งอะเดได้เจอตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ประโยคนี้แหละครับ คือความหวังสุดท้ายของชาวโลกในวันที่ไทเกอร์ได้ทุกอย่างจนแทบไม่เหลือไฟการปั้นตัวเองเพื่อเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ลูกๆได้เห็นเต็มตา น่าจะเป็นแรงบันดาลใจสุดท้าย ที่ยังทำให้เขายังอยากตีลูกเล็กๆให้ลงหลุม ต่อไป